สวัสดีค่ะ ครัวคุณวาดมาอีกแล้วค่ะกับเชฟแอนนี่นะคะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ถึงจะจำสูตรไม่ได้นะคะ แต่ก็อร่อยแซ่บเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ อ่า วันนี้จะทำเมนูอะไร โอ้โห วันนี้แบบว่า วัตถุดิบเยอะมากๆ วันนี้เราจะมาแกงไก่นะคะ ใส่เส้นร้อนแซ่บเดย์ <laughs> มาเลย มาดูกันว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง นี่เลย สุดยอดสักขีพยานแห่งความอร่อย ก็คือน้ำปลาร้าเจ๊พรนั่นเองค่ะ แล้วก็เส้นร้อนนะคะ หรือเราเรียกว่าวุ้นเส้นนะคะ ก็คือเรียกได้หลายอย่างค่ะ แล้วก็มีพริกกระเทียมนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงตะไคร้นะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ อันนี้เราเรียกว่าผักชีลาวนะคะ ก็อันนี้ไก่ค่ะ เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมค่ะ ก็มีน้ำปลาผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ผงนัวค่ะ เรามาทำกันเลย เดี๋ยวเราตำก่อนสองอย่างนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีพริกกับกระเทียมก่อนเนาะ เดี๋ยวเราใส่ เกลือไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง จะได้ตำง่ายขึ้น นี่ค่ะ ก็ตำค่ะ ไปหอม ตำแค่บุบๆนะคะ ก็ตะไคร้ค่ะนิดนึง เดี๋ยวนี้เราต้ม ตอนต้มค่อยใส่ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เปิดไฟ ใส่น้ำมัน เดี๋ยวเราต้องเอาเครื่องที่เราตำนะคะ แล้วก็เอามาผัดค่ะ กับไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อน เดี๋ยวเรารอให้เขาร้อนนิดนึง น้ำมันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ทำเลย
เราผัดให้เครื่องแกงนะคะ หอมเลยค่ะเพื่อนๆ พอเครื่องแกงหอมแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ไก่ค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ แล้วก็ ใบมะกรูดค่ะ เราผัดให้หอมเลยค่ะ อือหือกลิ่น ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใช้น้ำปลาร้าเจ๊พรเหมือนเดิมนะคะ นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงดิพักก่อน แป๊บนึง
อันนี้เราก็จะ ให้อ่าเขาสุกนะคะ แต่เรามาชิมกันนิดนึง อืม เดี๋ยวเราเติมเครื่องปรุงไปนิดหน่อยนะคะ นะคะ ใส่ผงนัวลงไปนะคะ อันนี้เราก็จะรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ ให้ไก่เขาสุกก่อน แล้วเราก็จะใส่ ส่วนผสมอื่นๆตามไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตำไอ้นี่เข้าไปเพิ่มด้วยนะคะ เอาแค่บุบๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมเข้าไปอีก ค่ะ ค่ะ อันนี้ใบมะกรูดเพิ่มค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ วุ้นเส้นค่ะ หรือเราเรียกว่าเส้นร้อนนะคะ ใส่ได้อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าของเราหม้อใหญ่ หม้อใหญ่ใส่อีก ค่ะ ว้าว แล้วก็ต่อมาค่ะ ผักชีลาวค่ะ อันนี้จะทำให้แกงของเรานะหอมนะคะ เราปิดไฟเลยแล้วกันค่ะ นี่ ว้าว แล้วก็ ต้นหอมค่ะ นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดที่เหลือเลยค่ะ ว้าว เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันนะคะ ชุบ อ้าย นี่ค่ะ โห น่ากินอ่ะ นี่นะคะ กลิ่นยั่วยวนค่ะ สามบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ข้างบ้านเริ่มอยู่เฉยไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าน้ำลายไหล นี่ แล้วก็เหมือนเดิม ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ แกงไก่ใส่เส้นร้อนแซ่บเด พร้อมทานหรือยังคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดต้องการนะคะ ซื้อน้ำปลาร้านะคะ ของเจ๊พร แบรนด์นี้ของเขาดีจริงค่ะ ต้องลองนะคะ ซื้อได้ที่ ไลน์ My Shop นะคะ ร้าน บี ยู จี and บี อาร์ พี ค่ะ หรือสามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mango ขีดกลาง market เติม s ดอท คอม นะคะ หรือว่าดูตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ค่ะ และเช่นเคยนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครัวคุณวาดด้วยนะคะ ที่ช่อง บี ยู จี and บี อาร์ พี Channel ทาง YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ครัวคุณวาดไปก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาพบกันใหม่ว่าจะทำเมนูอะไร บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ